เอาละครับวันนี้นะครับก็เอา Skyline นะครับ R33 นะครับมาใช้บริการที่ร้านเฮียเขานะครับร้านยางตานกครับ
ฝากร้านด้วยครับ
ตานกนี่มาจากไหนครับผม
อ๋อแม่ตั้งมาให้ครับ
อ๋อหมายถึงว่าพี่เนี่ยชื่อนก
คือนกเฉยๆ
ชื่อนกเฉย
คนแถวนั้นเขาเรียกเลยเรียกตะนกตะนกใช่ครับ
เรียกตานกตานก
ร้านยาตะนกเลย
ส่วนท่านนี้นะครับก็คือผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับผมประพลนิรกุลครับผู้แทนนำเข้ายางไส้หลุน ก็ตอนนี้คุณภาพก็เป็นที่ยอมรับในตลาดของประเทศไทยนะครับยางไส้หลุนนี่ เป็นอันดับ top 20 ของโลกแล้วก็ประมาณ top 5 ของประเทศจีนครับผมก็เป็นยางที่มาจาก โรงงานที่ทำเครื่องจักรผลิตยางที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วตอนนี้เขาก็เริ่มมาทำยางตัวใหม่ ตัวนี้จะเป็นดอก R01 นะครับ เป็นยาง soft treadwear 180 ก็เหมาะสำหรับกลุ่มนักซิ่งนะครับความยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมเข้าโค้งหนึบ ก็ยังไงก็ฝากยางของทางไฟหลุดด้วยนะครับขอบคุณครับ